สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นุ Used car นะครับ <laughs> นะครับ ก็วันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป็น cab กันบ้างนะครับ เป็นอ่าอีซูซุดีแม็กนะครับ เป็นตัว cab นะ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับนี่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้าให้ดูกระจังหน้าจะแคบนิดนึงนะนี่ด้านหน้า นี่ยังไงด้านหน้าสวยไหมสวยนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรอบๆคัน ตัวนี้จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ลูกค้าแม็ก ที อี นะครับ หยอดแดงนะครับนี่นะครับยางใหม่เอี่ยมนะครับ สีขาวใสกิ๊กนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ลูกค้าคิดดูนะรอบๆคันนะครับ รถสวยนะ เรารับประกันว่าร้านเราน่ะ เราคัดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ ลูกค้ามาลองขับมาทดลองขับได้ได้เลยนะครับ พาชงพาช่างมาดูได้นะ ใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับ พาช่างมาดูได้นะครับ เรายินดีให้ลูกค้าดู พาช่างมาดูได้ทุกจุดนะครับ นี่นะครับแต่ลองดูทางด้านภายในกันบ้างดีกว่านะครับนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะครับยังไงครับ ไมล์แท้นะลูกค้าเราไม่ได้กอนะครับ ไมล์แสนสี่ก็คือแสนสี่นะครับ ไมล์มาเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นนะลูกค้า นี่ตัวนี้ก็จะเป็นหกเกียร์แล้วนะครับ อีซูซุเครื่องเล่นเขาก็จะเป็นแบบนี้อัตโนมัติของเขาอยู่แล้วนะครับ ตายตัวนะครับ ไม่มีอะไรแผล คือแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วนะครับ ของแถมเลยไม่ต้องเยอะมากนะครับ นี่ภายในก็โอเคนะครับ ลูกค้าถือว่าเลี่ยมเลย ถือว่าเลี่ยมอยู่นะครับเพราะเราคัดรถเกรดเอให้ลูกให้ลูกค้าอยู่แล้วนะนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้นะก็โทรมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ หรือกดที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวมันจะเด้งเข้ามานะครับ หรือเอาเบอร์ผมมาไปลงไปลง ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ มันจะเด้งได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ ตัว S นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ บางท่านนะครับ อยากจะปรึกษาเรื่องอาชีพปรึกษาเรื่องเอกสารได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับเอ่อถ้าบางทีผมอาจจะตอบช้าเพราะติดลูกค้านะครับ ถ้าผมว่างนะผมตอบได้เลยนะครับ ถ้าใครทักมาแล้วผมตอบช้าก็ขอต้องขอโทษนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ